มีคนสงสัยเข้ามามากเลยครับผมว่าสามจับเครื่องกลึงที่ร้านมีแบบไหนบ้าง ต่างกันยังไงและรุ่นอะไรบ้าง มาคลิปนี้ผมสรุปให้ฟัง go go ขออนุญาตอธิบายสามจับแบบสั้นๆก่อนนะครับสามจับเครื่องกลึงหรือ three jaw chucks นะครับเป็นสามจับที่บนเครื่องกลึงมีฟันจับ สาม ชิ้นนะครับผมจับชิ้นงานและขยับพร้อมๆกันครับผมมีรูปทรงกลมให้เข้าศูนย์และขยับไปพร้อมๆกันเหมาะกับงานกลึงทั่วไปครับแบ่งเป็น สอง รุ่นคือรุ่นธรรมดาครับผมแล้วก็รุ่นฟันพิเศษ แต่แตกต่างกันที่ฟันครับผมรุ่นนี้ครับเป็นรุ่น สาม จับฟันธรรมดาหรือรุ่นพื้นฐาน มีฟันแยก สอง ชุดครับมีทั้งหมดจับนอกและจับใน เหมาะสำหรับงานทั่วไปนะครับผมราคาย่อมเยา ส่วนรุ่นนี้เป็นรุ่นฟันพิเศษ ความแตกต่างฟันจะแข็งแรงกว่าครับผมทนกว่าจับงานละเอียดและแม่นยำกว่า แค่หมุนสลับฟันก็ใช้งานต่อได้เลยครับผม ทั้งสองรุ่นนี้มีพร้อมให้บริการมีอุปกรณ์ครบ พร้อมใช้ทำงานทันที สรุปง่ายๆนะครับ รุ่นฟันธรรมดาครับเหมาะสำหรับงานทั่วไปครับผมมีฟันแยก สอง ชุด มีสำหรับจับนอกและจับใน ส่วนนี้รุ่นพิเศษต่างแตกต่างกันที่ฟันนะครับฟันจะแข็งแรงกว่า จับงานละเอียดมากกว่าแม่นยำมากกว่าครับผมแค่สลับฟันและพร้อมทำงานต่อได้เลย หากสนใจสามจับรุ่นไหนสามารถทักมาได้เลยครับผมทีมพร้อมให้บริการครับผม